ให้เสียงพากย์นรกโดย OD TV
โอ้ยเหยียดแหม่มตัวไรอ่ะเฮ้ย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 ไอ้เชี่ยกูไปเลยไอ้สัตว์อ่ะ
เฮ้ยมีอะไรอยู่ตรงนั้นวะเหมือนจะคุ้นไอ้เหี้ยไม่กลัวเหี้ยไม่ได้ บรรยากาศข้างบนมันดีอะแม่ดูดิหนูขี้แล้วหนูมองไปข้างบนด้วยนะแม่ไม่เห็นหรือเปล่า
โอ้ดูดิสีเขียวน่าสนใจดีเนี่ยโอ้ยดูสิ
ไอ้สัตว์นี่ไปแม่งเลย
โอ้ไม่
ไหนฉันขอดมซีดีหน่อย
เห็นไหม
นี่แน่
อ๋อไม่โอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะ ฉันขอเล่นหน่อยดิสมพงษ์ไม่ให้ฉันเล่นเหรอฉัน
โอ้ยโคตร
ทับแม่งเลยมองหน้ากูทำไมมึงตบไหนจัดนี่
คนแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอโอ้ยแม่งอ่ะ
ไหนน้องสมศรีฉันพี่ขอดมหน่อยสิฟุตฟิตฟุตฟิตฟุตฟิตโอ้ยเหม็นเหมือนแตดเลย
โอ้ยฉันขี้เกียจแล้วฉันขอนอนต่ออีกสัก5 นาที สมพงษ์นายทำอะไรน่ะทำไมนายนอนกินน้ำ
ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยฉันแค่ไม่อยากลุกขึ้นน้ำนะนายน่าจะเข้าใจฉันดีนะ
<laughs> นายโคตรขี้เกียจเลยนะนาย
นายก็คงจะเข้าใจ โอ้นมนายนะดูมาขอดูหน่อย อร่อยมากเลยนายฉันขอนวดคลึงหน่อย
โอ้ยน้องสมศรีนี่เด็ดมากเลยเอ้ยอย่าผมไม่ได้ไปไหนมา
เธอไปไหนมา มีไข่ลอยมาว่ากูปอกต้องปองไอ้เหี้ย
อ้าวเดี๋ยวฉันโยนให้นะแบ็คเอาโยนแม่มึงเอาไอ้สัตว์มึงติดอะไรของมึงเนี่ยไอ้เชี่ยนี้ฉันจะพาไปหาหมอนะ
หาหมอเหรอไม่ไปไอ้เหี้ย
ขาวดูสิคุยขาวขาวคุย
คุยพ่อมึงสิ
เดี๋ยวฉันจะเอามะนาวให้แมวกินนะดูสิ ไอ้เหี้ยกูกำลังจะนอนมึงจะมาให้กูกินแบ็คดูสิฉันจะให้ดมตีนนะ
ไอ้สัตว์เหม็นชิบหายเลยไอ้สัตว์มึงไม่กูดมทำไมมึงล้างบ้างไม่ได้ไอ้เหี้ย สู่ความว่างว้าอันไกล โพ้น
ฉันเติมมาเต็มแล้วฉันวิ่งละฉันวิ่งละ ดูดิสิดูสิหมอนเปลว
โบดูสิดมสิอยากกินเปล่าถ้ากินก็ตื่นมาเฮ้ยอะไรนะกินน้ำยำ